สวัสดีครับ วันนี้ ขอรีวิวหนังสือพิมพ์มวยสยามนะครับ ฉบับวันที่ หนึ่ง สิงหาคมครับ ปีที่ ยี่สิบสาม ฉบับที่ แปดพันสามร้อยเจ็ดสิบ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าห้าเก้า ครับ เพื่อบันทึก ไว้ให้ลูกหลานในวันอนาคต ข้างหน้านะครับ ได้ ดูประวัติศาสตร์มวยไทย ผ่าน YouTube แล้วก็บล็อกต่างๆ ที่จะเอาไปอ้างอิงก็ต้องขอเครดิต ขอบคุณหนังสือพิมพ์มวยสยามมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็เมื่อวานนี้ครับมีมวยต่อยกัน มาเริ่มกันเลยนี่ครับนะฮะ มวย ไทยเจ็ดสีครับ เทวดายับเข่า งงเต็กต่อแพง พลพลเจ้านี่ฮะโอ้โหเมื่อวานดูเดือดมากครับ คู่ของ ยอดพนมรุ้งนะครับ จิตเมืองนนท์ก็ต่อยกับ ฤทธิเทวดาสอนิยานิพาพรฮะโอ้ยกแรกมาแข้งซ้ายแรงมากครับ ปรากฏว่ายกสี่ครับ ยอดพนมรุ้ง เดินอัดฮะตีเข่าแทบน็อกครับ โหแต่ก็ชื่นชมหัวใจทั้งสองคนครับ ก็ยอดพนมรุ้งคว้าแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ไปครับ คู่ชกวันเฮงมานะครับ ดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ก็ชูมือวันเฮงไก่ย่างห้าดาวของนักชกจังโก้ครับ โชว์ตัวช่องเจ็ดก็ต่อยวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ ศึกเพชรวิเศษครับ ก็พลังพลกับน้องยศเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ นี่ก็วุฒิชัยมาสุขกับอำนาจรื่นเริงครับ ก็ อยู่ที่ริโอเดจาเนโรนะครับ ก็เตรียมที่จะ ต่อย ให้ได้เหรียญโอลิมปิกมานะครับ ก็ส่งใจเชียร์ครับ มาดูตรงนี้เลยดีกว่าครับ นี่ฮะซุปเปอร์แบงค์ มรัตนบัณฑิตครับ เตรียมชกกับฝนหลวงสิทธิ์บุญมีครับ ในวัน พุธที่สามสิงหาคมครับกลับมาต่อยมวยไทย หลังจากไม่ได้ต่อยมวยไทยหนึ่งปีเจ็ดเดือนครับ เพราะว่าไม่ได้ไปโอลิมปิก ไม่เป็นไรครับ ก็ ทุกคนมีเส้นทางของตัวเองครับ ยังไงก็ซูเปอร์แบงก์ก็เป็นยอดมวยไทยอยู่แล้วนะครับ ก็ ขอชื่นชม ถึงแม้ไม่ได้ก็จะอยู่ในหัวใจแฟนมวย ก็มาต่อยมวยไทยต่อ อาจจะได้ไปโอลิมปิกอีกก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ทำเต็มที่แล้วนี่ก็พงศิริปอสิริพงศ์ก็มาขอบคุณจุนเกียรติเพชรฮะ โปรโมเตอร์ ได้แชมป์ รุ่นใหญ่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ไปโหวันนั้นต่อยกับ นันทกิจตอหมอศรีเยี่ยมมากครับ ฝีมือจริงๆเลย อ่านี่ก็คู่ชกของวันเฮงครับ นี่วันเฮงไก่ย่างห้าดาวคู่ชกก็คือ ซาอูลเบบี้ฮัวเรสครับนี่ เขาบอกว่าเขา แต่ว่าเขาบอกว่าตัว มาวัดดูแล้วตัวเล็กกว่า วันเฮงนะครับ นี่คือดิกริคาโดโรเปสครับเขาบอกว่าเป็นขวัญใจคนนี้เคยมาชนะ โตโต้ปอพงสว่างนะครับ นี่นี่ก็ถ่าย ถ่ายรูปกับน็อกเอาท์นะฮะนี่ น็อกเอาท์รุ่นมินิมัมเวท ดับเบิลยู บี เอ ครับ ก็พรุ่งนี้ต่อยแล้วครับ ช่วยเชียร์ทางช่องเจ็ดด้วยนะครับ แล้วก็นี่ประวัติศาสตร์มวยไทยเป็น สถาบันศิลปะมวยไทยกรมการศึกษาก็ได้ ทำประวัติไว้แล้วก็ทางหนังสือพิมพ์มวยสยามก็ <coughs> นำมาเสนอให้อ่านกัน แบ่งเป็นยุคต่างๆไว้นะครับเนี่ย ยุคที่สี่พุทธล้อเหล็กยุค พูดผาดน้อยวิชาน้อยแสนศักดิ์นะฮะยุคห้าขาวผ่องแสง สิทธิชูชัยแสงสดากิติเกษม ขุนพลน้อยเกียรติสุริยานะฮะ นี่ก็น้าแอดกับโกเดะหัวหน้าค่ายพลันชัยครับน้าแอดก็แต่งเพลงให้ นะฮะแต่งเพลงให้ เปิดมา นี่ก็จะมีซุกศึกซุปเปอร์ไฟนะฮะวันที่ห้า หาดใหญ่ เอฟ ซี เกียรติเพชรเจ็ดสีก็ใครนะ รถเหล็กกับเสกสรรนะครับอ่ามาดูนี่ครับนี่ ยอดบัวแดง พลิกต้อนชนะขาดลอยครับก็ยอดบัวแดงก็ชนะ ฉมวกเพชรลูกพระบาทนะครับแหมเมื่อวานไม่ได้ดู เหนือกว่าเยอะสิงห์ราชสารเชือดสบายเชือดใครอ่ะเชือดเพชรเกรียงไกรราชานนท์เข้าไม่ติดครับเมื่อวานดูนี่ฮะนี่ยอดพนมรุ้ง ตามสถิติจริงๆด้วยนะครับเขาบอกที่ต่อยกันหกครั้งเนี่ยถ้าไปต่อยต่างจังหวัด ฤทธิเทวดาจะชนะแต่ถ้าต่อยกรุงเทพ เสร็จ ยอดพนมรุ้งจริงๆตามอย่างที่ นักผู้เชี่ยวชาญได้วิเคราะห์ไว้ครับนี่พลังพลเจ้าเทพบุตรค้านสายตาเซียน ก็จริงๆแล้วคู่ พลพลพุ่มพันธุ์ม่วงกับเทพบุตรสิทธิอูบนเนี่ย ก็ดูสายตาแล้วผมก็คิดว่าพลพลน่าจะชนะนะครับแต่ว่ากรรมการก็ชูสวน ก็ไม่เป็นไรครับ มาดูคู่เอกศึกเพชรวิเศษกันนะครับนี่ พลังพลเพชรยินดีอะคาเดมี่กับน้องยศสิทธิ์ใจการคู่รองเพชรแท้เพชรยินดีมวยไทยอะคาเดมี่กับปาวริศสมจิตยิมนะฮะ ต้องมาดูตรงนี้ฮะนี่นี่จะเห็นตรงนี้เลยเนี่ย พลังพลเพชรยินดีอะคาเดมี่ น้องยศสิทธิ์ใจการนะเพชรแท้ เพชรยินดีอะคาเดมี่กับปาวริศสมจิตยิมฮะ นี่ ฤทธิ์สวิเศษกิจ กับสมิงเดชสชัยกร หุ่นย่นสิทธิ์เจริญทรัพย์ กับคลาสสิก สิทธิ์คุณสันแล้วก็ณรงค์ชัยสิทธิ์จอมยุทธกับสันโตสสวิชิระยิมใครจะเป็นยอดมวยดูกันต่อไปนะครับ นี่ก็หวดก้านคอครับ วันวิชิตศรีกนนยิมหวดเข้าเข้าก้านคอ เอกชัยสจเล็กเมืองนนท์ล่วงไปนับแปด ยกสี่จากนั้นวันวิชิตบุกเกมศาสตร์ชนะแต้มขาดลอยโอ้โหช่างภาพเก่งมากนะฮะ บันทึกภาพช็อตสวยๆไว้นี่ก็คือ <coughs> แชมป์โลกฟลายเวทผู้ยิ่งใหญ่ของไทยครับ ดับเบิลยู บี ซี หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์พงศักดิ์เล็ก สิงห์ขนองศักดิ์พงศักดิ์เล็กกระทิงแดงยิมเนี่ย ป้องกันได้ โอ้โหเขาเป็นป้องกันได้เป็นสิบครั้งนะแล้วก็เป็นแชมป์สมัยที่สอง ที่สามด้วยยิ่งใหญ่มากครับนะฮะพงศักดิ์เล็ก ก็เกิดสิบเอ็ดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบตอนนี้ก็อายุสามสิบเก้าแล้วนะครับ นี่ก็ใกล้จะวันเกิดแล้ว นี่ตรินทองหรือว่าคิงกิจเจริญชัยโอ้โหเมื่อวานสุดยอดมากนะฮะ เนี่ยชนะ มังกรขาวสิทธิ์แก้ววพลโอ้โหดูเดือดไม่ใช่ของง่ายนะฮะชนะมังกรขาวแต่คิงก็ ลูกเก๋าเพียบนะครับแข็งแกร่ง ขวัญฟันศอก ชนะก้องนภาศรีมงคลครับกลับมาแล้วขวัญสอเพลินจิต แล้วก็หน้าสุดท้ายครับหน้าสุดท้ายก็คือ เป็นลูกไหนนี่ฮะเกือบร่วงแตกหัก two for you หาคนชนะเพชรพนมรุ้งยอดทวนไข่เจ๋ง นี่ก็ลูกของขวัญสอเพลินจิตครับเตะขวาหัวก้านคอก่อนชนะ ก้องนภาศรีมงคลแล้วก็นี่ยอดบัวแดงสอศิริลักษณ์ สองยกเป็นรอง ห้าสอง แต่กลับเป็นเสียบขอชนะฉมวกเพชรลูกพระบาทไปขาดลอยครับ ครับนี่ก็คือหนังสือพิมพ์มวยสยามฉบับวันจันทร์ที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าห้าเก้าครับ พรุ่งนี้ เชียร์ วันเฮงป้องกันหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยห้าปอนด์ ดับเบิลยู บี ซี นะครับ Strawweight มาดูเนี่ยคุณอันนี้ มวยใต้นะฮะดูสักนิดหนึ่งนะฮะวันศุกร์ที่ห้านี้ยิ่งใหญ่มากนะครับ เสกสรรกับรถเหล็กนะฮะมงคลเดชยอดทองไทย สถานฟ้ากับราฟี่สิงห์ป่าตองวันฉลองกับเกล่งก้านะฮะ หนึ่งล้านเล็กกับสกุลชัยเล็ก ปีใหม่ก็เขี้ยวแล้วก็ แสงดาวครับชนะเลิศครับนี่ฮะ เป็นประวัติศาสตร์ มวยไทยไว้ให้ลูกหลานดูในวันข้างหน้าผ่าน YouTube ขอบพระคุณมากครับ